ลองมาชมพระสมเด็จ ยุคกลางกันนะครับ เป็นพระสมเด็จที่ กำลังมีการ ปรับปรุง พัฒนาเนื้อ หรือการผสม เนื้อมวลสารนั่นเองนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเรามาสังเกต กัน อย่างง่ายๆก็แล้วกันนะครับว่า ลักษณะของการเอียงไม่ว่าจะเป็นยุคไหนก็ตามทีจำไว้เสมอนะครับเพราะโดยส่วนใหญ่นี่คนมักจะไม่ค่อย เข้าใจ ในลักษณะของการเอียงขององศาขององค์พระนะครับ ก็เลย ทำให้ มีโอกาสที่จะได้พระ เก๊ไปใช้อยู่เป็นประจำนะครับ ซึ่ง เคล็ดลับตรงนี้โดยส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อยรู้กันนะครับแต่ถ้าคนมีพระสมเด็จอยู่ เป็นจำนวนพอสมควรและจับมาวัดเหมือนเหมือนกันนะครับก็จะได้ องศาในการเอียงใกล้เคียงกันทีเดียว จึงอยากจะให้ บรรดาเพื่อนๆญาติธรรมที่เข้ามารับชมกัน ให้มีความเข้าใจในเบื้องต้นก่อนนะครับในการศึกษาเกี่ยวกับ พระเครื่อง เวลาท่านจะศึกษาอะไรจะต้อง เข้าใจในเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยก่อนนะครับว่าลักษณะของการเอียงขององศาพระนี่ ก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันนะครับแล้วก็ ฐานของพระก็เหมือนกันนะครับฐานที่1กับฐานที่3จะต้องสูงกว่า ฐานที่2อยู่เล็กน้อยนะครับ ฉะนั้นการที่เราศึกษาเกี่ยวกับ พระเครื่องหรือพระสมเด็จนะครับ เราจะต้องรู้เกร็ด เล็กเกร็ดน้อยของ สิ่งเหล่านี้ก่อนนะครับ พื้นข้างในกับพื้นข้างนอกนะครับก็จะมีลักษณะของการสูงต่ำ กว่ากันอยู่เล็กน้อยเช่นเดียวกัน เราต้องมามองดูว่าแขนทั้งสองด้านนะครับ เวลาประกบเข้าหากันสมมติว่าเอาแขนนี่มารวมกันเข้าไป แขนจะต้อง ไม่ใหญ่กว่าเอวนะครับ จึงจะมีอัตราที่สมส่วน สำหรับพระสมเด็จนะครับแต่ถ้าเอาแขนสองด้านนี่มารวมกัน แล้วใหญ่กว่าเอวนะครับก็แสดงว่า พระสมเด็จ องค์นั้นไม่ใช่ของแท้นะครับก็คือขาดความสมดุลใน ลักษณะของ พุทธศิลป์ของพระสมเด็จ จึงอยากจะให้บรรดาเพื่อนๆญาติธรรมที่เข้ามารับชมกันนี่ ให้สังเกตคือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเหล่านี้นี่ไม่มีใคร ที่บอกท่านนะครับโดยส่วนใหญ่เขาก็จะบอกว่าเส้นบังคับจะต้องเป็นอย่างนั้น จะต้องสังเกตดู จุดตำหนิตรงโน้นตรงนี้คือส่วนนั้นเป็นส่วนที่ มีแต่นำพระเก๊มา ชี้จุด ต่างๆแค่นั้นเองนะครับไม่ใช่นำพระแท้มาชี้จุดนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่อยากจะให้บรรดาญาติธรรมที่เข้ามารับชมกัน เกิดความเข้าใจในการศึกษาเกี่ยวกับพระเครื่องกัน เนื้อหามวลสารขององค์นี้นะครับ ก็จะมีความเก่า ที่เป็นเนื้อผงพุทธคุณล้วนนะครับสำหรับองค์นี้ ก็ถือว่าเป็นเนื้อผงพุทธคุณล้วนแต่เป็นยุคกลางนะครับไม่ใช่ยุคปลายหรือยุคต้น จึงทำให้การผสม ของมวลสารต่างๆก็ยังไม่ลงตัวสักเท่าไหร่นะครับก็เลยสีก็เลยออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ จึงอยากจะให้บรรดาญาติธรรมที่เข้ามารับชมกันให้เกิดความเข้าใจในการศึกษาเกี่ยวกับพระสมเด็จกันก่อน ซึ่งก็เป็นพระที่เป็นสุดยอดปรารถนาของ ทุกคนนะครับผมเข้าใจว่าอย่างนั้นคงไม่มีใครที่ ไม่ปรารถนาพระสมเด็จนะครับแต่โอกาสที่ท่านจะพบ องค์แท้ๆสำหรับพระสมเด็จนี้ก็ค่อนข้างจะ ยากเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ก็คงให้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับท่านไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ